ค่ารถเมล์20 บาท ที่เปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต บางครั้ง ชะตากรรมก็ไม่ได้มาในรูปของโอกาสก้อนใหญ่ แต่มาในรูปของแบงค์20 ที่เราคิดว่าไม่มีค่าอะไรเลย เสียงฝนตกกระทบหลังคารถเมล์คันเก่า ในเช้าวันหนึ่งที่กวินไม่คิดว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง เขายืนก้มหน้า มือกำเหรียญไม่ครบค่าโดยสาร หัวใจของนักธุรกิจหนุ่มที่เคยยิ่งใหญ่กำลังถูกความล้มเหลวเหยียบย่ำจนไม่เหลือศักดิ์ศรี ขอโทษครับ ผมขาดอีก 20 ประโยคนั้นไม่ดัง แต่ดังพอจะทำให้ชีวิตเขาสั่นสะเทือน และในวินาทีนั้นเอง มือของผู้หญิงคนหนึ่งก็ยื่นธนบัตรสีเขียวเข้ามา หนูจ่ายให้ค่ะ ไม่เป็นไร เธอชื่อมีนา พนักงานออฟฟิศธรรมดา ไม่มีเครื่องประดับ ไม่มีคำถาม ไม่มีสายตาดูถูก แค่ยิ้มแล้วหันกลับไปนั่ง กวินไม่รู้เลยว่า 20 บาทที่เขารับมาในวันนั้น จะกลายเป็นหนี้ใจที่ต้องใช้ทั้งชีวิต กวินเคยเป็นเจ้าของสตาร์ทอัพไฟแรง บริษัทที่เคยมีนักลงทุนต่อคิว แต่เพราะความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว เขาสูญเสียทุกอย่างในเวลาไม่ถึงปีหนี้สิน ชื่อเสียง และความเชื่อมั่นในตัวเอง วันนั้นเขาขึ้นรถเมล์ไปสัมภาษณ์งาน ไม่ใช่ในฐานะผู้บริหาร แต่ในฐานะเด็กฝึกงานอายุ 30 กว่า ส่วนมีนา เธอไม่รู้เลยว่าผู้ชายที่เธอช่วยจ่ายค่ารถเมล์คือคนที่เคยยืนอยู่บนเวทีเดียวกับ CEO ระดับประเทศสำหรับเธอมันก็แค่การช่วยคนแปลกหน้า หลายสัปดาห์ผ่านไป กวินได้งานที่บริษัทเล็ก ๆ แห่งหนึ่ง และในวันแรกที่เขาเดินเข้าออฟฟิศเขาได้ยินเสียงที่คุ้นเคย เอ๊ะ คุณจากรถเมล์วันนั้นนี่นา มีนา คือพนักงานฝ่ายวางแผนของบริษัทเดียวกัน โลกมันกลม หรือชะตากรรมมันตั้งใจ ไม่มีใครรู้ จากคำทักทายธรรมดา กลายเป็นการคุยกันทุกวัน จากกาแฟแก้วเล็ก กลายเป็นการแลกเปลี่ยนความฝัน กวินไม่เคยเล่าความหลังของตัวเอง เขาไม่อยากให้มีนามองเขาเปลี่ยนไป ส่วนมีนา เธอก็ไม่เคยคาดหวังอะไรจากเขา จนวันหนึ่ง บริษัท